เรื่องจริงผ่านจอ The Series เรื่องจริงผ่านจอ The Series เพราะการกินคือความสุขโดยเฉพาะชาบูชาบู ที่ไม่ใช่แค่การกินอาหาร แต่คือช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลาย ได้ล้อมวงพูดคุยแบ่งปันรอยยิ้มและเติมพลังหลังวันที่เหน็ดเหนื่อยครับแต่หากความสุขนี้จะต้องหยุดชะงักลงเพราะเตาชาบูมันดันระเบิดขึ้นมา ก็อาจเปลี่ยนช่วงเวลาดีๆให้กลายเป็นเหตุการณ์เลวร้ายได้เหมือนกัน ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในร้านชาบูชาบูที่จังหวัดนครราชสีมา เกิดเตาไฟฟ้าระเบิดขึ้นอย่างกระทันหัน เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการตรวจสอบและดูแลอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอครับ เรื่องจริงที่คิดถึง เตาชาบูระเบิด
เออแต่มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะถ้ามันไม่ได้เสียบปลั๊กจริงๆ มันไม่มีสาเหตุอะไรที่จะที่จะระเบิดได้
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากครับสำหรับเหตุการณ์เตาชาบูระเบิดกลางร้านชาบูแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะประเด็นเรื่องเตาไฟฟ้าระเบิดโดยไม่เสียบปลั๊ก
วันนั้นได้เปิดร้านประมาณสี่โมงเย็นจัดร้านเรียบร้อย จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการสามท่านคือหนึ่งโต๊ะ ก็ได้เปิดชายหม้อปกติ แล้วก็นั่งประมาณสามสิบนาทีก็เช็คบิลกลับไป ผ่านไปประมาณก่อนเกิดเหตุหกโมงครึ่งมีลูกค้าจะมาใช้บริการเป็นน้องนักเรียน
หนุ่มสาวคู่นี้เป็นลูกค้าประจำเมื่อเดินเข้ามาในร้าน แม่เจ้าของร้านจึงเดินมาต้อนรับและแนะนำให้ไปนั่งด้านใน
ไม่รู้นึกยังไงก็เลยเดินไป ไปถึงเขาก็เลยบอกว่าหนูหนูไปนั่งข้างในดีไหมลูกข้างในมีพัดลมด้วยเย็นๆนะลูกนะแต่ผู้หญิงก็เลยอยากนั่งโต๊ะนอกกำลังจะหันตัวกลับ พอเอียงตัวนิดนึงก็ระเบิดตู้มขึ้นมา
แรงระเบิดทำให้กระจกนิรภัยที่หน้าเตาแตกออกเศษกระจกจึงกระเด็นใส่ลูกค้าและแม่เจ้าของร้านส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บถึงสี่ราย
น้องผู้ชายจะเจอที่ใต้ตา มีเลือดไหลทั้งสองข้างออกมา แล้วก็ปวดที่บริเวณหู น้องผู้หญิงนี่จะน่าจะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ผู้หญิงอีกหนึ่งคนรับแจ้งว่าโดนเป็นสะเก็ด กระเด็นมาปักที่หลังใบหูเป็นแผลฉีก ส่วนอีกหนึ่งรายไปเจอเป็นพนักงานของร้าน มีอาการปวดที่บริเวณสะโพก
โชคยังดีครับ ที่เศษกระจกไม่ไปถูกจุดสำคัญ
ผมก็นั่งนั่งอยู่ในท่านี้ครับนั่งนั่งอยู่ในท่าเตรียมกินอาหารแล้วก็มันก็ระเบิดครับ ที่หน้าครับเปลือกตา ก็ แขน
จะเป็นช่วงตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ที่หลังนิดหน่อยค่ะแต่
เลือดไหลเต็มหมดเลยตรงด้านข้างเลือดไหลเต็มหมด
เจ้าหน้าที่ได้นำเตาไฟฟ้านี้ส่งกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อหาข้อสรุป ส่วนทางผู้ผลิตก็ได้รับผิดชอบไปแล้วในเบื้องต้น
ข้างหลังไม่มีปัญหา
เพื่อความกระจ่างเราจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงครับ
ไฟเข้าแน่นอน ที่เป็นตามข่าวก็คือยังไม่เสียบปลั๊กด้วยนะครับแต่เกิดการระเบิดขึ้น มีความเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้อยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกัน
โดยหลักการของหม้อสุกี้ตามร้านอาหารทั่วไปนะครับ มันจะเป็นการลักษณะการเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กมาที่ตัวหม้อซึ่งเป็นโลหะเท่านั้น ถ้าเรานำภาชนะที่ไม่ใช่โลหะมาวางจะไม่เกิดความร้อนเกิดขึ้นโดยโครงสร้างมันเนี่ยก็จะมีกระจกหนาอยู่แล้วเป็นส่วนหนึ่งอันนี้คือเป็นฉนวนไฟฟ้าในชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาชำแหละข้างในดูว่าอุปกรณ์ที่มันจะมีโอกาสระเบิดที่สุดเนี่ยคือส่วนไหน น่าสงสัยว่าที่มันจะระเบิดได้คืออุปกรณ์ตัวนี้ ตัวนี้ครับ
เป็น capacitor นะครับ
เป็น capacitor ครับ
ตัวเก็บประจุ
ครับ
บ้านเราเรียกตัวเก็บประจุนะภาษาอังกฤษเรียก capacitor นะครับคุณสมบัติของมันก็คือเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เก็บประจุไฟฟ้าไว้คือเก็บแรงดันไฟฟ้าไว้คล้ายๆแบตเตอรี่นั่นเองถ้าทำงานในสภาวะปกติเมื่อหยุดทำงานแล้วจะมีวงจร discharge มันวงจรคายประจุมันทำให้มันไม่มีไฟเหลือนั่นเอง
หลังจากที่เราเสียบไฟเนี่ย ไฟสลับที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นไฟกระแสตรงไปเก็บประจุที่ตัวนี้ ครับ
ดูนะครับ
หลังจากที่เราเสียบไฟนะครับ
นะฮะ
ครับ
แรงดันไฟบ้านเราจะสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแต่พอผ่านวงจรปุ๊บมันจะเป็นสามร้อยกว่าโวลต์เลย นี่คือแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง
ครับ
เนี่ยสมมุติเราถอดออกอ่ะดูนะฮะถอดออกแล้วดูแรงดันเดี๋ยวจับไปที่ตรงนั้นนะครับมันจะไม่เป็นศูนย์ทันทีนะครับดูนะครับเราถอดใช่ไหมฮะแรงดันมันจะค่อยลดลงเห็นไหมครับ ลดลงปุ๊บ
ถ้าปกติถอดปลั๊กเสร็จแล้วเนี่ยแรงดันที่ตัวเก็บประจุที่ว่าเนี่ยจะต้องถูกคลายลดลง ด้วยอุปกรณ์ความต้านทานในการคลายประจุซึ่ง
วงจร
วงจรทุกอันจะต้องมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเหตุผลเดียวที่ มันจะระเบิดได้คือไอ้วงจรตรงส่วนนี้อาจจะได้รับอาจจะขาดไป
แล้ว
หรือ
มันก็ไม่คลายใช่ไหม
ใช่ครับมันก็เลยไม่คลายมันก็เลยทำ เก็บประจุไว้ก็คือมันคล้ายเป็นแบตเตอรี่ก้อนหนึ่ง
แบตเตอรี่ มันบวม
เหมือนแบตเตอรี่บวม
ครับ
capacitor ก็บวม
ครับผม
เมื่อเราไม่เสียบปลั๊กแล้วเกิดการระเบิดเนี่ย แน่นอนคงเป็นความ บกพร่องของอุปกรณ์แน่นอนแต่การบกพร่องของอุปกรณ์เนี่ย ก็เกิดจากหลายสาเหตุอาจจะเกิดจากการใช้ที่ผิด ปกติก็ได้ตัวอย่างเช่นนะครับทำหลุดมือหรือตกโดนน้ำเปียกนะครับหมายถึงเปียกแบบจุ่มแช่ลงไปในน้ำตกลงไปในน้ำเกิดการเปียกแล้วมาทำให้แห้งแล้วมาใช้อีกวงจรอาจจะทำงานผิดพลาดได้นะครับโดยหลักแล้วเห็นไหมร้านใหญ่ๆส่วนใหญ่ถ้าใช้อุปกรณ์ชนิดนี้แล้วเขาจะ fix เลยจะเตาชนิดนี้จะติดตั้งให้แบบเป็นแบบเคลื่อนย้ายไม่ได้ก็เลยแนะนำว่าน่าจะ fix บนโต๊ะเลยไม่ควรจะเคลื่อนย้ายเข้าออกบ่อยๆเพราะเมื่อเราทำหล่นวงจรภายในก็ทำงานผิดพลาดได้แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ประชาชนส่วนใหญ่ก็คงตระหนกตกใจนะฮะก็ไม่กล้าจะใช้ก็ขอเรียนให้แจ้งว่าไม่ได้อันตรายเลยนะครับเตาชนิดนี้เป็นเตาที่ปลอดภัยมากด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเมื่อไหร่ก็ช่างใช้งานอาจจะทำตก หรือโดนน้ำอย่างเงี้ยนะครับไม่ควรที่จะเอาไปซ่อมเองนะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะนำมาใช้อีก
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับ ส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอเดอะซีรีส์กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
เป็นห่วงนะบอกสิบล้ออะชนถ้าตายก็ว่า